สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Somboon D นะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตปลาที่ปล่อยไปค่ะ ครบสามอาทิตย์แล้วนะคะ เราจะมาดูกันค่ะว่าปลาโตแค่ไหนแล้ว ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะนี่เป็นปลาดุกนะคะ ตัวโตขึ้นเยอะเลย อันนี้เป็นปลาดุก เพื่อนๆเห็นชัดไหมคะ
ครับ
เดี๋ยวตักให้ดูอีกรอบนึง นี่เป็นปลาดุกค่ะ ไปที่กระชังปลานิลกัน เดี๋ยว อืม นี่ปลานิลค่ะ ตัวใหญ่ขึ้นมากเลยค่ะ ไปดูปลาหมอกัน จะไปดูปลาหมอกัน อ่าเป็นปลาหมอนะคะ เห็นไหมเอ่ย เป็นปลาหมอ
อยากให้ดูพอดี
ภายในเวลาสามอาทิตย์นะคะ ปลาโตขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวเราไปดูปลาดุกใกล้ๆกันค่ะว่าตัวโตขึ้นแค่ไหน เราจะตักมาให้ดูนะคะ โอ้โหลื่น เฮ้ยเดี๋ยวมันกระโดดออก อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เดี๋ยวมันกระโดดออก นี่ นี่ค่ะปลาดุกตัวโตขึ้นเยอะเลย
เห็นไหมเห็นชัดไหม
เห็นแล้วชัดมาก
ดูปลานิล
<laughs> ตักมันได้ไหมล่ะปลานิลเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยลองกระโดดออก อันนี้เป็นปลานิลนะคะ เนี่ยตัวโตขึ้นเยอะเลยค่ะ สามอาทิตย์ จากวันที่เราซื้อมาตอนแรกนะคะ ตัวเล็กๆขาวๆเหมือนลูกอ๊อดเลยค่ะ นะคะ เท่ากับใบมะขามเลย ตอนนี้โตขึ้นน่าจะประมาณสองนิ้ว ปลาหมอคงไม่ได้ชมค่ะ เพราะว่าตักไม่ถึงค่ะ มันไกล อันนี้เป็นปลาดุกของเรา อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่นานะคะ อันนี้ฝนเพิ่งจะตกเสร็จเลย ฝนตกเสร็จใหม่ๆเลย บรรยากาศดี ลมพัดชิวๆค่ะ น้ำนิ่ง ปลาที่เราซื้อมาครั้งแรกนะคะ ประมาณ สองสามวันแรกปลามันจะตาย ตายเยอะเหมือนกัน ปลาดุกน่าจะประมาณยี่สิบกว่าตัว ปลานิลสามสี่ตัว ปลาหมอไม่ตายเลยค่ะ และตอนนี้ก็ไม่ตายแล้วค่ะ มันก็คงจะปรับสภาพน้ำได้แล้วเนาะ นี่ก็สามอาทิตย์แล้ว ปลาก็ไม่ตายแล้ว ตอนนี้ปลาก็โตขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ นี้เป็นสูตรลับพิเศษนะคะ เป็นแหนนะคะ ปลานิลชอบกินมากเลยค่ะ โตเร็วมาก กินเก่งมากด้วยค่ะ มันโชคดีที่มันไหลมาอยู่ในบ่อเรานะคะ ก็ทำให้ปลาโตเร็วขึ้นได้อีกนิดนึงอืม มาตรงเนี้ยใกล้ๆ เนี่ยค่ะ ปลานิลกินเก่งมาก แป๊บเดียวหมด ค่ะ นี่ก็เป็นกระชังปลานะคะ ของเราสามกระชังที่เราซื้อปลามาปล่อยค่ะ วันนี้ก็ได้อัปเดตให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะ จากที่เราปล่อยปลาไปสามอาทิตย์ ปลาก็โตขึ้นเยอะมากเลย เพราะว่าเราเลี้ยงหัวอาหารอย่างเดียวเลยนะคะ สามเวลาเช้าเที่ยงเย็น อัดอย่างเดียวเลยค่ะ เดี๋ยวสักประมาณหนึ่งเดือน เราก็จะเปลี่ยนหัวอาหารเป็นหัวอาหารปลาธรรมดาแล้วค่ะ ตอนนี้กินหัวอาหารปลาเด็กอยู่ ปลาลูกออสอยู่ กินเก่งมากๆค่ะ โตขึ้นเยอะเลย แค่สามอาทิตย์หลังจากที่เราปล่อยมา เดี๋ยวถ้าอายุปลาครบหนึ่งเดือนนะคะ เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูอีกนะคะ สำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ Somboon D ค่ะ คลิปอาหารก็จะมีบ้างนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรามาอยู่ต่างจังหวัดแล้ว เราจะก็จะไม่ได้ทำคลิป รีวิวอาหารเยอะเหมือนแต่ก่อน แต่ก็จะมีคลิปแบบ เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เพื่อนๆได้ชมกัน ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ